สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดวิธี นะครับรับมือเมื่อได้รับหมายศาลนะครับ ในคดีแพ่งผบผู้บริโภคนะครับ ข้อหาเช่าซื้อค้ำประกันเรียกรถคืนเรียกค่าเสียหายนะครับ ทางผมทนายกอบนะครับ หากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับ จะมีวิธีรับมือมาบอกท่าน แปด ข้อนะครับ โปรดรับฟังติดตามฟังนะครับ ให้จบครับจะเป็นประโยชน์ต่อท่านอย่างมากนะครับ ก่อนอื่นก็รบกวนด้วยนะครับว่าให้ช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ ช่องทนายกอบทีวีด้วยนะครับ ข้อ หนึ่ง มาเลยครับ ตามผมมาเลยข้อ หนึ่ง วันนัดของศาลนะครับ บอกไว้เลยครับวันนัดของศาลนี่สำคัญมาก ถ้าท่านไปผิดวันจบครับ ในฐานะที่ท่านเป็นจำเลยนะครับ ถ้าท่านเป็นจำเลยท่านไปผิดวันนะครับ ศาลก็จะพิพากษานะครับ แล้วก็ทางโจทก์ก็จะไปสืบทรัพย์บังคับคดีท่านต่อไป อีกขั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งตอนหนึ่งนะครับ เน้นย้ำให้ดีเลยนะครับ วันนัดศาลเราต้องไปให้ถูกวันนะครับ อย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างนัดวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดจุดสามศูนย์ น คือนัดเช้าท่านก็มาให้ตรงตามเวลานะครับ มาก่อนนะครับ มาก่อนเวลาได้ แต่มาหลังเวลาไม่ได้นะครับ หรือ นัดวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น อันนี้ก็คือนัดบ่ายนะครับ ท่านก็ต้องมาให้ตรงเวลานะครับ มาก่อนได้นะครับ แต่มาหลังไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ มานะครับ นัดวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น หรือก็เรียกว่า Night Court นะครับ ทางศาลปัจจุบันมีบริการ นอกเวลาทำการนะก็เรียกว่า Night Court นะครับ ท่านก็มา ก่อนได้นะครับ มาเช้ามาบ่าย แต่ถ้ามา ทุ่มสองทุ่ม อันนี้ คงไม่ได้แล้วครับ ผมถึงเน้นย้ำนะครับ นัดวันไหนเวลาไหน มาให้ตรงหรือมาก่อนเวลานะครับ ท่านจะได้ไม่ถูกศาลพิพากษานะครับ โดยท่านไม่ได้ ต่อสู้คดีหรือไม่ได้ไปเจรจาไกล่เกลี่ยเลยนะครับ สองนะครับ สิ่งที่ต้องทำ อันดับที่สองนะครับ หมายเลขคดีนะครับ ท่านต้องดูให้ดีนะครับ หมายเลขคดีนะครับ อย่างเช่น หมายเลขคดีแพ่งผบดำ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมถามอ่าถามว่าดูทำไมเพื่ออะไรนะครับ ดูเพื่อว่าวันที่ท่านไปศาลนะครับ ท่านต้องไปดูที่ บอร์ดนัดความหรือตารางนัดความนะครับ ว่าคดีของท่านนะครับ คดีแพ่งผบดำ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ อยู่บัลลังก์ไหนนะครับ ก็จะมีบอกไว้นะครับหรือถ้าท่านดูบอร์ดไม่เป็นนะครับ ก็สอบถามมีพนักงานต้อนรับหรือพนักงานบริการของศาลอยู่นะครับสาวเสื้อฟ้าหรือชายเสื้อฟ้านะครับท่านสอบถามข้อมูลได้นะครับหรือสอบถามประชาสัมพันธ์ของศาลก็ได้นะครับท่านบอกเลขคดี ไปนะครับจากที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับ มันก็มีความสำคัญนะครับเลขคดีนะครับเพื่อท่านจะได้ไป ไปให้ตรง บัลลังก์นะครับเคยมีนะครับ ไปถึงไม่ถามใครเลยไม่อะไรใครเลยครับไปนั่งอยู่ได้ทั้งวันนะครับ แล้วพอมีคนมาเดินถามนะครับ มาคดีนี้แต่ที่ไหนได้นะครับ คุณนั่งจนเกือบถึงสี่โมงเย็นนะครับแต่คดีคุณมีเช้านะครับ ศาลก็พิพากษาคดีของคุณไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ สาม นะครับศาลไหนนะครับข้อสามศาลไหนศาลไหนหมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณถูกฟ้องที่ศาลไหนนะครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ถึงแม้ว่า คุณจะไปทำงานนะครับและทำสัญญานะครับเช่าซื้อ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ภูมิลำเนาของคุณนะครับตามทะเบียนราษฎร์ทะเบียนบ้านนะครับอยู่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ผู้ประกอบการหรือโจทก์นะครับก็ฟ้องคุณที่ ศาลจังหวัดนราธิวาสนะครับเพราะคดีผบผู้บริโภคนะครับ เขาใช้วิธีฟ้องครับจำเลยที่ภูมิลำเนาจำเลยนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับอย่าไปผิดศาลนะครับ อย่าไปผิดศาลนะครับอันนี้สำคัญจริงๆว่า ไม่ใช่ฟ้องนราธิวาสแต่คุณไป ศาลสงขลาหรือศาลเชียงใหม่ อันนี้ไม่ได้นะครับผิดศาลผิดฝั่งผิดฝา นะครับ สี่นะครับดูด้วยนะครับว่าที่คุณถูกฟ้องมานะเป็นความแพ่งหรือความอาญา แต่ที่เราพูดในเรื่องนี้คือคดี เช่าซื้อนะครับ คุณก็ต้องดูครับข้อกล่าวหาคุณเป็นความแพ่งนะครับ อันนี้จะข้อสี่นะครับคุณต้องดูนะครับความแพ่งแต่ถ้าเป็นความอาญาไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่คดีผู้บริโภคครับก็คือให้คุณดูให้ท่านดูนะครับ ความนะครับว่าเป็นความอะไรความแพ่งหรืออาญาแต่เรื่องของเราคือความแพ่งนะครับห้านะครับข้อห้า โจทก์เป็นใคร นะครับ อันนี้ก็สำคัญไม่ยิ่งยวดนะครับโจทก์เป็นใครนะครับ เพราะท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าท่านได้ทำสัญญากับบริษัทอะไรใครนะครับ อันนี้ตัวเราทราบดีอยู่แล้วนะครับถ้าท่านทำสัญญาเช่าซื้อบริษัทเดียวบริษัทกอไก่ แต่กลายเป็นบริษัทขอไข่มาฟ้องท่าน อันนี้ก็ข้อสำคัญนะครับ เป็นข้อต่อสู้ได้นะครับ ต่อมา ข้อที่หกนะครับชื่อจำเลยนะครับหรือชื่อเราหรือชื่อเราเองนะครับที่เป็นจำเลยนะครับดูว่าชื่อ ตรง นามสกุลตรงถูกต้องไหมนะครับ ถึงแม้ว่านะครับเรา จะเปลี่ยนชื่อเสียงชื่อแท้นามสกุลไปก็ตามนะครับแต่เลขสิบสามหลักของเรา มันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับคุณจะเปลี่ยนไปกี่ร้อยชื่อกี่พันนามสกุลนะครับ สุดท้ายเขาก็ยังฟ้องคุณได้อยู่ดีเพราะเขาอาศัยเลขสิบสามหลักในการฟ้องคดีคุณก็ตรวจสอบดูนะครับว่าชื่อตรง นามสกุลตรงไหมครับ ต่อมานะครับข้อเจ็ด ข้อหาที่คุณถูกฟ้องนะครับคือข้อหาอะไรนะครับอย่างที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับ ข้อหาของเราก็คือ ผิดสัญญาเช่าซื้อ ค้ำประกัน เรียกรถคืน เรียกค่าเสียหายนะครับเราก็ดูว่ามันตรงตามนี้หรือไม่นะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่แปด ทุนทรัพย์ในการฟ้องคดีนะครับทุนทรัพย์ในการฟ้องคดีสำคัญอย่างไรอันนี้สำคัญนะครับ เป็นสิ่งที่ทางโจทก์เรียกมาทั้งหมดนะครับว่าคุณเป็นหนี้เท่าไหร่นะครับ ในเรื่องผิดสัญญาเช่าซื้อค้ำประกันเรียกรถคืน เรียกค่าเสียหายนะครับ ทางโจทก์ก็ก็เรียกมาเป็นส่วนๆนะครับหนึ่งราคาแทน ก็คือ ราคาค่าเช่าซื้อที่ค้างนะครับ อันนี้สังเกตทางไหนนะครับสังเกตอย่างไรนะครับ ก็สังเกตจากใบเสร็จใบสุดท้ายที่ท่านไปชำระหนี้นะครับ ใบเสร็จมันก็โชว์แสดงให้ท่านเห็นนะครับว่า ท่านชำระเงินวันนี้ หนึ่งพัน บาทมันก็จะโชว์ว่ายอดหนี้คงค้างของท่านเท่าไหร่อันนั้นคือ ราคาแทนหรือค่าเช่าซื้อที่ค้างนะครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็จะมีส่วนต่างๆในในคำฟ้องนะครับก็จะเป็น ค่าขาดประโยชน์นะครับค่าขาดประโยชน์เท่าไหร่หรืออาจบางทีอาจจะมีค่าติดตามทวงถามก็ได้นะครับที่ทางโจทก์จะใส่มาหรือฟ้องมานะครับจำนวนทุนทรัพย์ท่านต้องดูนะครับท่านก็ต้องดูศึกษา ให้ถี่ถ้วนให้รอบคอบนะครับจุดสังเกต เท่านี้นะครับถ้าจะลงลึกหรือ ลงรายละเอียดอย่างอื่นนะครับ เราก็จะ มาพูดกันในคลิปหน้านะครับถึงเนื้อหาในคำฟ้อง ว่าเราควรจะดูอย่างไรศึกษาอย่างไร หรือว่าเราควรจะ ปรึกษาทนายดีไหม หรือเราจะไปศาลด้วยตัวเราเองซึ่งผมก็จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ สรุปง่ายๆในวันนี้นะครับ ที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนะครับ แปดข้อนะครับ ให้ทุกท่านนะครับไป ฟังหรือทบทวนหรือฟังบ่อยๆที่ผมอธิบายไปในคลิป ท่านก็จะ เข้าใจ และท่านก็จะ มีวิธีรับมือในชั้นแรก นะครับเมื่อท่านได้รับหมายศาลนะครับ ท่านต้องปฏิบัติอย่างไรหรือแก้ไขอย่างไรนะครับผมจะทวนให้นะครับหรือสรุปสั้นๆก็คือ หนึ่ง นัดวันไหน สอง คดีหมายเลขอะไร สาม ศาลไหน สี่ เป็นความอะไรแพ่งหรืออาญา ห้า โจทก์เป็นใคร หก จำเลยคือเราตรงไหม เจ็ด ข้อหาอะไรนะครับ แปด จำนวนทุนทรัพย์นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเบื้องต้นนะครับที่ เราควรจะศึกษาไว้หรือควรจะทำความเข้าใจไว้นะครับเราจะได้ไม่เสียเปรียบ อย่าไปกลัวครับ ขึ้นศาลคดีแพ่งนะครับมันไม่ติดคุกหรอกครับ เขาต้องการให้เราใช้เงินนะครับ ถ้าเรามีกำลังใช้ก็ใช้เขาไปมันก็แค่นั้นเองนะครับเขาไม่สามารถทำ อะไรที่มันรุนแรง ในการ ที่จะให้คุณชำระเงินได้นะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียง เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะลงเนื้อหา ในคำฟ้องนะครับว่าเราจะมีจุดสังเกตหรือ จุดที่ เราจะใช้เป็นข้อต่อสู้หรือใช้เป็นข้อต่อรองในการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้หรือดำเนินกระบวนพิจารณาในชั้นพิจารณาของศาลนะครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ